สิบ เคล็ดลับดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้แข็งแรงทั้งกายและใจ ตื่นเช้ารับแสงอรุณ แสงแดดยามเช้าช่วยกระตุ้นวิตามินดี เสริมสร้างกระดูกและภูมิคุ้มกัน แดดอ่อนคือยาชีวิต แสงอาทิตย์คือครูแห่งความสดใส กินให้น้อยแต่ครบคุณค่า เลือกอาหารสด โปรตีนพอเหมาะ ผักผลไม้ให้หลากสี กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน แต่ต้องกินให้คุ้มค่าทุกคำ ดื่มน้ำบ่อยๆ แม้ไม่กระหายน้ำ เพราะร่างกายผู้สูงวัยมักรับรู้ความกระหายน้ำน้อยลง น้ำใสคือสายธารแห่งชีวิต อย่าปล่อยให้ใจและกายแห้งผาก ขยับกายให้เหมาะวัย เดินช้า โยคะเบาๆ หรือรำมวยจีน ล้วนช่วยให้เลือดไหลเวียนดี เคลื่อนไหวคือยาอายุวัฒนะ ไม่ขยับคือสนิมแห่งชีวิต หลับให้พอ หลับให้ลึก นอนหัวค่ำ ตื่นเช้า หลีกเลี่ยงจอมือถือก่อนนอน หลับดีหนึ่งคืน ดีกว่ายาหลายขนาน ตรวจสุขภาพประจำปี เพราะการรู้เร็วคือการรักษาที่แท้จริง อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยดูแล ดูแลก่อนคือของขวัญแด่ตัวเอง เติมใจด้วยมิตรภาพ พบปะเพื่อนเก่า พูดคุยหัวเราะกับคนรัก หัวเราะคือเสียงดนตรีของหัวใจที่ชะลอความแก่ได้ดีกว่ายาใด ฝึกสมองให้คมเสมอ อ่านหนังสือ เล่นเกมฝึกคิด หรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ สมองไม่แก่ หากใจยังใฝ่รู้ ฝึกใจให้นิ่งด้วยธรรมะหรือสมาธิ ลดความเครียด เพิ่มภูมิคุ้มกันใจ ใจสงบคือสุขล้ำค่าที่หาไม่ได้จากร้านยา เติมสุขจากการให้ ช่วยคน ช่วยสัตว์ หรือแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต ยิ่งให้ยิ่งอิ่ม ยิ่งแก่ยิ่งงาม
แก่แล้ว อย่าแก่เลย